แล้วเขาก็ไม่เคยเล่นกับทีมเอเชียไงเขายัง
พี่คุณพี่จะดูที่อะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอากุนนี่เขาแบบว่าเขาแอบมี ไป beach ไหมวันนี้ไปจ้าพรุ่งนี้เราไป beach ด้วยครับพรุ่งนี้เราแข่งเร็วครับมีเวลา เลยให้ ประสาทเลยแล้วจริงเหรอ น่าอย่ามาหลอกเรานะ ผิดไหมมีท่า เอ้ยมอบมงพี่ปูอ่ะ พี่ปูเล่นดีมากเลยสัปดาห์5เนี่ย พวกพี่ก็ให้ปูอีกนิดนึงอ่ะโอ้ยคิดช้าไปนิดนึง
อยู่อีกเท่าไหร่คะ15
พี่ปูอยู่ต่ออีก15วันเนี้ยโอ้โห พรุ่งนี้เจเจเซิร์งด้วยนะโอ้ถ้าฉัน
เจ๊ดูลูกน้องด้วยนะคะ
ไหนอะ คุณเกณฑ์นะคะขอบคุณค่ะฮะ
ลูกน้อง
ไอ้โน้ตไปไหนสุทัศตา ว่าไงจ๊ะ เหลือกี่นาทีจ๊ะสุทัศตา โอ้เสียงแหบเลย ตะโกนดังมากจ้าแหม พี่ปูมงลงพี่ปูมงลงจริงเนอะอาทิตย์นี้กำลังมา อันเนี้ยชนะเนี่ยจ้า ถ้าซ้อมไปก่อนคะแนนอยู่หัวตารางแน่ๆเลยเนี่ยถ้าเราซ้อมไปเราอาจจะเข้ารอบ final ก็ได้ แค่นี้ก็โอ้โหขาจะเดินไม่ไหวเลยแหละ กว่าจะครบ5ขาจะเดินไม่ไหวแล้วจ้า เจเจไม่มี TikTok อ่ะ วันนี้เน็ต10 บาทแรงกว่า9 บาทนี้นึง ไหน เขียนคิ้วแล้วขึ้นมาเองเขียนสิคะเราต้องเขียนคิ้วค่ะพี่เนตสวัสดีค่ะ ทำไมยังไม่นอนคิดถึงหนูแล้วสิ ตากล้องแกงมากวันนี้ฮ่า ขอบคุณค่ะพี่เนตคิดถึงนะคะ นัดคิวลงกายภาพได้ไหมขาจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว <laughs> เย้ เอาพร้อมแล้วจ้า มาให้แค่นี้ก่อนวันนี้มาต้อง2 ครั้งเนี่ยเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดต่อนะ รอเราด้วยนะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าคิดถึงมากดูแข่งสนุกมากขอบคุณค่ะพี่เน่บ๊ายบาย รีบเข้านอนกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งกี่โมงเนี่ยเรา1 2 3 4 5 6 โมงจ้า พรุ่งนี้6 โมงนะบ๊ายบายเราเชียร์เราด้วยนะ บ๊ายบาย